ประจำวิชานะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการคณะครูทุกท่านนะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการประเมินในครั้งนี้นะคะ ในฐานะที่เป็นกรรมการนะคะ วันนี้เราจะมาเรียกได้ว่าเอ่อ มาแนะนำเพิ่มเติมดีกว่าค่ะ เป็น เป็นสิ่งที่เรามาดูแล้ว เออ มีอะไรที่จะช่วยเหลือเพิ่มเติมด้วยกันได้นะคะสำหรับการประเมิน Best Practice ของโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาลัยนะคะ จะเป็นการนำเสนอผลงานในหัวข้อการนิเทศโดยการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study นะคะ เพื่อพัฒนากระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของครูผู้สอนวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งเป็นวิชาหลักเลยนะคะ ซึ่งเป็นใจความสำคัญของแต่ละโรงเรียนเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งที่มาด้วยความสำคัญของที่ทางโรงเรียนกล่าวมานะคะ จะเห็นได้ว่าโรงเรียนเนี่ยต้องการที่จะมุ่งพัฒนา นักเรียนโรงเรียนของ กาฬสินธุ์พิทยาลัยนะคะ ให้มีความรู้ความสามารถใน สี่ วิชาหลักนะคะ เพื่อให้ก้าวเท่าทันสู่โลกยุคปัจจุบันที่เน้นให้ผู้เรียนเนี่ยได้ลงมือทำได้คิดมากยิ่งขึ้น จาก ปัญหาและความสำคัญของนโยบายกระทรวงต่างๆ ที่โรงเรียนอ้างมานะคะ ก็เรียกได้ว่าคณะกรรมการเนี่ยเห็นถึงความสำคัญที่โรงเรียนต้องการจะยกระดับ ผลการเรียนของ สี่ วิชาหลักเหล่านั้นนะคะ และโรงเรียนได้อ้างถึง คะแนน โอเน็ต นะคะ แล้วก็คะแนนแต่ละรายวิชาที่ทางโรงเรียนได้สรุปไว้ ก็มันจะมีเพียงหนึ่ง หนึ่งวิชาคือวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะที่โรงเรียนประสบความสำเร็จ และต้องการจะพัฒนาเพิ่มเติมอีก สาม รายวิชานะคะ ซึ่งทางนี้ทางคณะกรรมการเนี่ยเห็นว่า ตอนเรียบเรียงมาในเล่มอะค่ะ โอเคเราเข้าใจถึงจุดประสงค์สำคัญ ปัญหาสำคัญ แต่ว่าการเรียบเรียงอะค่ะยังมีการ พิมพ์ตกอยู่หลายส่วนนะคะ ในส่วนเนี้ยค่ะก็จริงๆเราจะมองไม่เห็นก็ได้ แต่เราอยากจะให้โรงเรียนนะคะได้ได้เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเพื่อให้งานมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้เราก็เลยจะขอ ลดคะแนนไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้ โรงเรียนได้พัฒนาปรับปรุงเพิ่มเติมนะคะ และในส่วนของวัตถุประสงค์เดี๋ยวคณะกรรมการอีกท่านหนึ่งจะอธิบายให้ทุกท่านฟังนะคะ
ค่ะ ส่วนวัตถุประสงค์นะคะ วัตถุประสงค์เนี่ย ทางโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาลัยนะคะ จะเน้นการจัดการเรียนเชิงรุก Active Learning นะคะ โดยจะเน้นในวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อให้ผลคะแนน การประเมินคุณภาพ โอเน็ต เนี่ยมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศนะคะ แล้วก็จะมีการ ศึกษาความพึงพอใจของครูกลุ่มการศึกษาชั้นเรียนนะคะ ที่มีต่อการนิเทศโดยการศึกษาชั้นเรียน Listen Study นะคะ แต่ก็ขออยากเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ก็คือเรา วัดความพึงพอใจของครูแล้วก็อยากให้ลองวัดความพึงพอใจของผู้เรียนด้วยนะคะ มันจะได้เติมเต็มได้ยิ่งขึ้นนะคะ ในหัวข้อต่อไปเรื่องกระบวนการและหรือขั้นตอนการนิเทศภายในสถานศึกษาค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะในส่วนของกระบวนการซึ่งเป็นเอ่อเหมือนจะเป็นจุดหลักของการประเมินในครั้งนี้นะคะ ในส่วนของการออกแบบนะคะ ชื่นชมที่ที่โรงเรียนมีการผสมผสานโมเดลจากสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ซึ่งคือโมเดลถุงโมเดลนะคะ เอามาผสมผสานกับวงจรเดมมิ่ง พี ดี ซี เอ นะคะ ซึ่งเป็นการออกแบบที่ที่ดีเลยค่ะ เพราะว่ามีการประสานจากหน่วยงานภายนอกไม่ว่าจะเป็นศึกษานิเทศชำนาญการจากเขต หรือว่าเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะคะ ทีนี้ทางทางเรานะคะได้อ่านตัวเล่มแล้วก็เห็นตัวโมเดลที่โรงเรียนได้นำเสนอนะคะ พบว่าคำอธิบายค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ มองเห็นภาพชัดเจน แต่พอมาดูเป็นรูปแบบของตัวโมเดลที่เป็น การออกแบบให้เข้าใจโดยง่ายนะคะ มันจะมีแค่คำอธิบายภาษาไทย ไม่ได้โชว์ พี ดี ซี เอ ไม่ได้โชว์ตัวตัวย่อที่เป็นถุงโมเดลเลยนะคะ ทีนี้ทางเราก็เลยอยากจะเสนอแนะให้ทางโรงเรียนได้เพิ่มเติม ลงไปในตัวโมเดลถึงคำภาษาอังกฤษคำย่อภาษาอังกฤษ ให้มองเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ จะทำให้เราเห็นถึงความเกี่ยวโยงกันระหว่างถุงโมเดลกับ พี ดี ซี เอ ค่ะ
ค่ะ ในส่วนของผลการดำเนินการ แล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ทางโรงเรียนได้ บรรยายมาแค่สองข้อนะคะ แล้วก็ไม่มีตารางเปรียบเทียบในผลโอเน็ตที่ผ่านมานะคะ ก็ทางคณะกรรมการอยากให้เพิ่มเติมนะคะ เรื่องของผลคะแนนการสอบโอเน็ตที่ผ่านมาอย่างน้อยสักสามปีหรือห้าปีนะคะ เพื่อเป็นตัวเปรียบเทียบว่าโมเดลถุงตรงนี้นะคะ ประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนนะคะ มันจะไม่ได้มีตัวเปรียบเทียบนะคะ แต่ว่า ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ก็ทุกคะแนน คะแนนขึ้นสูงค่ะ แต่ว่าจะมีอีกหนึ่งวิชา มีมีสองวิชานะคะ เป็นวิชาภาษาไทยแล้วก็วิชาภาษาอังกฤษค่ะ ที่คะแนนก็ยังต่ำกว่าระดับประเทศนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ค่ะ แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ ซึ่งยังถือว่าเป็นกิจกรรมนี้ยังยังถือว่า ยังสามารถพัฒนาต่อได้อีกนะคะ ก็เรามาดูต่อว่าปีหน้านะคะ โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาลัยนะคะ ก็จะทำคะแนน โอเน็ต เนี่ยได้สูงขึ้นนะคะ ก็อยากให้ทำกิจกรรมนี้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ส่วนปัจจัยความสำเร็จนะคะ ก็ ถือว่าดีค่ะ มีการสนับสนุนนะคะ จากผู้บริหารคณะครูนะคะ แล้วก็ ผู้ปกครองนะคะ ที่ร่วมกันดำเนินการจัดกิจกรรมนี้นะคะ ให้ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นในทางเดียวกัน และที่สำคัญนะคะ ก็ยังจะมีพี่เลี้ยงนะคะ ครูพี่เลี้ยง แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆนะคะ ให้คำ แนะนำชี้แนวทางโดยตรงนะคะ ทำให้การจัดกิจกรรม แล้วก็การใช้เครื่องมือนี้ประสบความสำเร็จนะคะ ขอชื่นชมมากเลยค่ะ
ค่ะในส่วนสุดท้ายนะคะจะเป็นเอ่อ lesson learn นะคะเกี่ยวกับบทเรียนที่ได้รับของโรงเรียนนี้นะคะ จากที่ดูในภาคผนวกนะคะ โรงเรียนต้องการที่จะออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็ให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเพื่อพัฒนาวิธีการสอนนะคะ แต่ในในตัวหลักฐานที่เราถืออยู่เนี่ยเราไม่เห็นเลยว่ามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างไร ในแผนนะคะไม่ได้มีการบันทึกหลังแผนใด ๆ เราไม่มีอะไรยืนยันได้เลยว่าคุณครูได้คุยกันจริงหรือไม่นะคะ อันนี้อยากจะอาจจะคุยกันจริง แต่อาจจะไม่ได้ แนบมาในในตัวเล่มนะคะ ครั้งต่อไปก็อยากจะให้เพิ่มในส่วนนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของการเผยแพร่ก็เช่นเดียวกันค่ะโรงเรียนได้แนบลิงก์ เว็บไซต์ของโรงเรียนมา ซึ่งคณะกรรมการได้เข้าไปดูค่ะ แล้วปรากฏว่าเป็นหน้าเว็บทั้งหมดเลยของโรงเรียน ไม่ได้บอกเลยว่าตัว โมเดลเนี่ยค่ะไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรเนี่ยค่ะ อยากจะให้แนบลิงก์ที่เป็นลิงก์เฉพาะเจาะจงไปในหน้านั้นเลยค่ะ หรือว่าอาจจะมีตัวเมนูเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับโมเดลที่โรงเรียนใช้อยู่ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ มีแค่ข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆค่ะ สิ่งที่อยากจะชื่นชมเลยก็คือว่าเห็นความพยายามค่ะ ของทั้งท่านผู้อำนวยการท่านรองแล้วก็คุณครูทุกท่านนะคะ ที่ได้พัฒนานักเรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น ในปีเดียวดีขึ้นมากขนาดนี้ถ้าปีต่อๆไปจะมากแค่ไหนค่ะ คณะกรรมการก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ให้คุณครูได้พัฒนาต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ